ผู้หญิงก็อยากจะลอง
ใครกล้ามาท้าราวีใครกล้ามาท้าราวีพี่ปากใครดีไม่มีเป็นรอง
ยาวเป็นสาวลำตัด ตัดตัดรักหน้ามองพี่เป็นคนใจดีมีบุหรี่มาฝากคนละซองบุหรี่ของอาบังสั่งมาจากห้างปิดทองสูบแล้วมีเรี่ยวมีแรง
เอาสูบแล้วมีเรี่ยวมีแรง
แม่เก็ดทองซองแดงมวนนี้แข่งเป็นกระบอก
โอ้
ทิ้งทิ้งโยทิ้งทิ้งเจอผู้หญิงก็อยากลอง
ทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้งเจอผู้หญิงก็อยาก
ไม่เอาบุหรี่
ใครกล้ามาท้าราวีใครกล้ามาท้าราวีฝีปากใครดีไม่มีเป็นรอง
บุหรี่เธอก็ไม่เอา น้องสาวกลัวปากเธอจะพองบุหรี่เธอก็ไม่เอาน้องสาวกลัวปากเธอจะพองถ้าแม้เธอไม่สนใจเอาผลไม้เอาไหมหนูน้องไม่ร้อยย่างอย่านั่งงงวย
ไม่ร้อยทางอย่านั่งงงมวย
หวานด้วยหอมด้วย
ทำไมเหรอจ้าพ่อแยม
ฉันจะ หอมทอง
ทิ้งทิ้งโจ
เอาไว้ด้วย
ทิ้งทิ้งเจอผู้หญิง
ก็อยากจะลองอ่ะ
ทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้งเจอผู้หญิงแล้วก็อยากจะลองใครกล้ามาท้าราวีใครกล้ามาท้าราวีฝีปากใครดีไม่มีเป็นรอง
แม่ปูงาคนนี้ไปนั่งฉี่อยู่ที่ริมคลองอ่ะแม่ปูงาคนนี้ไปนั่งฉี่อยู่ที่ริมคลองอ่ะเธอนั่งฉี่บนทางแล้วเธอก็ยังนั่งยองๆอ่ะนั่งฉี่นะไม่ฉี่เปล่าอ่ะ
นั่งฉี่ก็ไม่ฉี่เปล่า
ดูผักหน้าเสียขาว
สวยไหมละจ้าพ่อแยม
ยังนั่งสาวฝอยทอง
อ้าวทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้ง
แม่เจอผู้หญิงก็อยากจะลองอ่ะ
ทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้งเจอผู้หญิงแล้วก็อยากจะลองใครกล้ามาท้าราวีใครกล้ามาท้าราวีฝีปากใครดีไม่มีเป็นรอง
แม่บุกงาคนดีเมื่อวานนั่งฉี่ริมคลองแม่บุกงาคนดีเมื่อวานนั่งฉี่ริมคลองฉี่เธอไม่ฉี่เปล่าแม่แก้มขาวนั่งสาวฝอยทองฝอยทองเขามีหนึ่งขบวน
ฝอยทองเลยมีหนึ่งขบวน
ไม่ได้โอ้อวดนะแยมเอ้ย
ว่ายังไงล่ะจ้า
มันมากกว่าหนวดมึงเป็นปอ
ทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้งเจอผู้หญิงแล้วก็อยากจะลองทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้งเจอผู้หญิงแล้วก็อยากจะลองใครกล้ามาท้าราวีใครกล้ามาท้าราวีฝีปากใครดีไม่มีเป็นรอง
ทิ้งทิ้งโยทิ้งทิ้งปลากระทิ้งหัวเสียบหัวเสียบ
ผีเอ่ยลอยตายน้ำมา
พอแล้วพอแล้วให้
ไม่ได้ลุงป้า
ให้สุภาพสตรีบ้าง
พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
เอาแค่แค่สาวฝอยทอง
นิ่งนั่งฟังก่อนเชิญมาพักผ่อนเชิญท่านมาหย่อนอารมณ์
ช้าช้า
ดินยาฉันไม่
โช
ดินยา
บินยาฉันไม่โชนิ่งนั่ ฟังก่อน
ฟังก่อน
เชิญมาพักผ่อนไม่อ่อนอารมณ์
ตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชมตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชม
นิ่งนั่งฟังก่อน
ฟังฟังก่อน
เชิญมาพักผ่อนไม่อ่อนอารมณ์
โรราบราบก้มไหวบรมครูเท่าที่สั่งสอนโกรธข้าเจ้าให้มีเช่าเชิงคารมถ้าไม่จำท่านให้จดในแบบบทประพันธ์ท่านช่วยเหลือเพื่อดิฉันมาตั้งแต่ชั้นประถมในเชิงชนประชันทำให้ดิฉันมีชาว ลูกขอบูชาทุกคำเช้าไว้เหนือกล้าวเหนือผม ลูกขอเชิญคุณครู มาสิงสู่สถิตร้องอะไรขออย่าให้ติดให้หัวคิดลูกแหลมคม
ชัดช้า ตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชมตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชม
นิ่งนั่งฟังก่อน
ฟังก่อน
เชิญมาพักผ่อนไม่อ่อนอารมณ์ตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชม
ตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชม
นิ่งนั่งฟังก่อนนิ่งนั่งฟังก่อน
เชิญมาพักผ่อนแล้วมาหย่อนอารมณ์
สวัสสวัสดีครับแม่ประยูนครับเฮ้ย ใช่
อุ้ยแม่
ใช่
ตาย
เราเริ่มจะมีแม่เพลงเพิ่มแล้ว
เออเราเห็นข้างหลังว่าแม่ประยูน
ไหวบรรดาผู้ฟัง ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังที่ท่านมานั่งคอยชม มาชมเชยชื่นชอบ
องค์ไหน
คณะขอขอบพระคุณท่านท่านมากันมาพอประมาณและให้การสนิทสนมท่านมากันมาพอประมาณฉันเบิกบานอุรา หากผิดบทพจนา อย่าเพิ่งนินทาทับถมฉันไกลบางห่างถิ่นมาหากินทางรำร้องนำชิงฉับกลับกลองมารับรองกับเสียงครมทั้งบทบาทท่าทางว่ารูปร่างไม่ย้วนยั่วดีดีชั่วชั่วก็ฝากตัวและท่านผู้ชม
ชา
ตะบินยาฉันไม่ชม
จะบินยาจะบินยาฉันไม่ชมนิ่งนั่งฟังก่อน
นั่งฟังก่อนเชิญมาพักผ่อนให้หย่อนอารมณ์
จะบินยาจะบินยาฉันไม่ชม
ตะบินยาตะบินยาฉันไม่ชม
นิ่งนั่งฟังก่อนนิ่งนั่งฟังก่อนเชิญมาพักผ่อนให้หย่อนอารมณ์
ตาตาติดต้อง ลองสะกิดดูหน่อยพอเนื้อนุ่มหนุ่มน้อยกำลังยืนปล่อยแต่ลม
กำลังยืนปล่อยอารมณ์ปล่อยอารมณ์มันนั้นเหม็นเลย
เอาเลยขอโทษ
ปล่อย
พอเนื้อนุ่มหนุ่มน้อยกำลังยืนปล่อยอารมณ์มายืนกันหน้าละเฮยเจียวนะพอเตยต้นต่ำฟังสุภาสอยถ้อยคำมีทั้งคำทั้งคมในคืนนี้หนอนายจะเอาอย่างไรกันแน่ ใครพาทาเห็นจะต้องแพ้ละละขอแคลไม่พรมใครเพลียงพลัำซ้ำส่งไล่ออกจากวงไปเลยเพราะรูปงามสามเชยต้องเออละเฮยลอยลมตามธรรมดาลำตัดเขาเลือกคัดเอามาว่าถ้าใครมาเอี้ยเสียค่าคืนนี้ต้องว่ากันให้จมถ้าใครมาเอี้ยเสียค่าคืนนี้ต้องว่ากันให้เข็ดเห็นจะต้องปล่อยทีเด็ดแล้วแหละพองเม็ด <coughs> มายม
เม็ดมายมให้ติดไปเลยถึงวัด
มันเป็นวาดนะมัน
พยายามหน่อยไม่งั้นอักขระมันไม่ขาด
เหรอ
เราต้องให้ติดนะเม็ดมายม
ไม่ไม่เออ
อย่าพยายามตรงเม็ดไม่
แม่เป็นวาด
นี้ ผม จะเล่น กันให้ สนุก เพื่อให้ ความทุกข์หลบหนี คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณพี่จะได้ชมว่าไอ้สำลีเล่นเก่ง ถ้าเล่นไม่ดีแล้วท่านอย่าด่า ถ้าเล่นไม่ดีนี่พี่อย่ามาด่า เพราะท่านอยากมา กันเอง
เออ
ผมนะ
ร้อง ร้องยังไงเนี่ยสำลีเนี่ย
ทำไมผมว่าร้องถูกต้องแล้วนี่อะไรนะครับผม
ต้องถูกต้องยังไงแกไปว่าเขาอุตส่าห์มาให้แรงใจแรงเชียร์อุตส่าห์เนี่ยเสียเวลามานั่งดูแก
ต้องทั้งพี่ทั้งแม่และพ่อ สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าที่ท่านอุตส่าห์ได้มานั่งรอได้มาพบพี่น้องที่เมืองนองหนานั่นได้มาพบแฟนๆก็มากมายจริงหนอวันนี้ร้อยเจ็ดกับสิบห้าปี
ใช่
พวกเราก็มาที่นี่กันเลยหนอ
อ่า
พอผมก็รู้ว่าจะมาที่นี่ พอผมรู้ว่าจะมาที่นี่ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยครับแม่พ่อ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่จะมาที่นี่เชียวตื่นตั้งแต่ตีสี่จะมาที่นี่เชียว
ผมลุกขึ้นมาเยี่ยวแล้วก็นอนต่อ เฮ้ยจะมาเลยแต่ตีสี่ตีห้ากรุงเทพแค่นี้สุพรรณบุรีใกล้นิดเดียวครับขึ้นรถสองชั่วโมงก็ถึง
โทษโทษเข้าใจผิดก็เห็นบอกตื่นตั้งแต่ตีสี่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนเลย
ไม่ต้องบอก
ต้องขออภัยนะครับตอนนี้เสียงเงาเงาสักนิดหนึ่ง
เรามาช่วยกันร้องเรามาช่วยกันเล่น ให้แกนั้นเป็นกันหนอเป็นคนต่อ มาช่วยกันร้องกันหนอมาช่วยกันลำมาช่วยกันทำกันคนละข้อ เขาบอกมีเงินมันก็ต้องมีทองเอาเขาว่ามีเงินมันก็ต้องมีทอง ช่วยกันช่วยกันร้อง
เอาแล้วเหรอ
ช่วยกันมาหากินนะพี่
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้เลย
โอ้โหแล้วก็ไม่นัดกันก่อน
เออไม่บอก
โอ้โหใครจะตั้งตัวทันแล้วเล่นก่อนรอโอ้
เขาบอกมีเงินมันก็ต้องมีทอง
แกแน่ใจมากแค่ไหน
มันก็ต้องมีทอง
เดี๋ยว มั่นใจแค่ไหนมึงจะร้องเนี่ย
เอาเราเป็นศิลปินครับขึ้นตอนไหนเราต้องได้ทุกตอนฮะต้องช่วยกันได้ป่ะ
อย่าช้าอย่าช้าผมเลยดีกว่าขึ้นมา
เฮ้ยสำลีก็ได้เหรอ
ไม่ได้จะมาก็แกเหรอ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราช่วยกันช่วยกัน
ครับผม
เขาบอกมีเงินมันก็ต้องมีทองเอ้าเขาว่ามีเงินมันก็ต้องมีทอง
ว่ามีเงินมันก็ต้องมีทองลูกสาวผมท้องนี่ยังไม่มีพ่อ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยลงแล้วเหรอเออคนที่เรียนอยู่อะ
เออนั่นแหละมีหลานแล้วแต่ยังหาพ่อหลานไม่ได้
เอาก็ไหนว่าจะให้ลูกสาวได้ผัวเครื่องแบบในเครื่องแบบมา
ได้มาแล้วในเครื่องแบบ
เอาได้เดินสมใจ
บอกพอบอกไปได้สองเดือนมาพามาเลยเขียวปีมาเลย
ทหารบก
ยามหน้าโรงเรียน
อ๋อแต่ก็ลงกลอนนะ
เออลงกลอนแล้วเนี่ยร้องอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาแล้ว ลูกสาวไม่มีพ่ออาย
เขาบอกมีเงินมันก็ต้องมีทองเอ้าเขาว่ามีเงินมันก็ต้องมีทอง
ถ้าหากมีท้องก็ต้องมีพ่อ
อยากได้ต้นไม้มันก็ต้องอ๋ออย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
เออ
อยากได้ต้นไม้มันก็ต้องเข้าป่าถ้าอยากได้ต้นไม้มันก็ต้องเข้าป่า
ถ้าอยากได้ปลาก็ต้องยกยอ
อยากได้หัวปีมันต้องเข้าป่ากล้วยถ้าอยากได้หัวปีมันต้องเข้าป่ากล้วย
ถ้าอยากได้หัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเลยเราไม่ได้เล่นบ้านเรา
ลองขึ้นห่วงคนตามมั้งเฮ้ย
นะคมคายแกต้องระวังนะ
นึกไม่ทัน
ได้ป่ะ
กรุงเทพเลย
ทะลึ่งไม่ได้
เวลาขึ้นขึ้นห่วงห่วงคนคนตามหลัง
เดี๋ยวเวลาไม่ได้ครับบอกผม
และได้ได้ได้
ถ้าอยากได้หัวปีมันต้องเข้าป่ากล้วยถ้าอยากได้หัวปีมันต้องเข้าป่ากล้วย
ถ้าอยากได้ หวยต้องไปหาหลวงพ่อ
อักษรยาวๆเขาก็ตัดให้สั้น อักษรยาวๆเขาก็ตัดให้สั้น
อ๋อปัจจุบันเขาเรียกอักษรย่อ
อันไหนยาวๆเขาตัดให้สั้นหมด อันไหนยาวๆเขาตัดให้สั้นหมด
ดูที่ท้ายรถยังมีหอทอ
เอากอพอย่อกุมภาพันธ์